สวัสดีครับเพื่อนๆชาวตรงเป็นตุงนะครับครอบครัวฟุตบอลของบังวานนะครับวันนี้นะครับฟุตบอล คาราบาว ลีกครับของประเทศอังกฤษนะครับเป็นเกมซุปเปอร์มหาบิ๊กแมตช์ นะครับประจำเกาะอังกฤษเลยทีเดียวนะครับ เป็นการพบกัน ระหว่างทีมที่เขาว่ากันว่าอันดับหนึ่งของอังกฤษในตอนนี้พบกับคู่รักคู่แค้นนะครับตลอดกาลอย่างทีมลิเวอร์พูลที่ต้องมาโคจรเจอกันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับในรายการนี้นะครับเป็นการเจอกันที่เร็วไปนิดนึงนะครับแต่ว่า เมื่อทั้งสองทีมเจอกันนะครับไม่มีคำว่า ไม่มันไม่สนุกไม่เร้าใจ นะครับดุเดือดคืนนี้เดือดแน่นอนนะครับหลังจากจบฟุตบอลโลกมาไม่ถึงอาทิตย์นะครับมีฟุตบอลมันๆกันให้ดูคืนนี้เลยนะครับไปในตัวเรื่องตัวความพร้อมของตัวผู้เล่นนะครับทั้งสองทีมมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นที่นะครับเพิ่งไปแข่งขันฟุตบอลโลกมานะครับทางสโมสรอาจจะยังให้พักผ่อนกันต่อไปนะครับแล้วก็อาศัยตัวเก่าๆที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกกับ ดาวรุ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นมากกว่าแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นฟุตบอลที่เล่นด้วยระบบนะครับใครลงเหมือนกันหมดทั้ง 11 คนนะครับทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะครับเป๊ป กัวดิโอลาขึ้นชื่อมากนะครับในเรื่องนี้นะครับก่อนการแข่งขันเป๊ปนั้นได้ออกมาเล่นจิตวิทยานะครับใส่ทางเจนคอปแล้วว่าทีมเขานั้นนะครับมีผู้เล่นพร้อมที่จะลงแข่งขันแค่ 4 คนนะครับอันนั้นหมายถึงว่าถ้าคอปชนะไม่ได้นะครับ ถ้าคอปเอาชนะไม่ได้แสดงว่าคอปไม่เก่งจริงทั้งที่ตัวผู้เล่นพร้อมกว่านะครับอันนี้เป็นจิตวิทยาที่เป๊ป กัวดิโอลาเล่นใส่ เจนคอปไปแล้ว1นะครับ ส่วนผู้เล่นของ ลิเวอร์พูลนะครับอาจจะพร้อมมากกว่านะครับด้วยกับโมซาร่านุนเยสกลับมาก่อนแล้วก็ได้ลงในอุ่นเครื่องแล้วแล้วก็ เฟอร์มิโนนะครับตัวหลักๆหลายๆคนที่อกหักจากการไม่ได้ไปร่วมทีมชาติ ในฟุตบอลโลกหนนี้นะครับอยู่ร่วมซ้อมกับทีมมาโดยตลอดนะครับ คู่นี้นะครับเลทเปิดมาที่ แมนซิตี้ต้องบังคับชนะอย่างเดียวนะครับบางมองว่าคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลซึ่ง ตัวผู้เล่นอาจจะพร้อมกว่านิดๆนะครับแต่ก็อย่างที่ว่ากันนะครับในถ้วยใบนี้ส่วนมากลิเวอร์พูลจะใช้ ผู้เล่นดาวรุ่งนะครับลงทำการแข่งขันในรอบแรกๆอยู่แล้วนะครับก็มองว่าคู่นี้น่าจะสนุกดุเดือดแน่นอนนะครับบางมองว่าลิเวอร์พูลนะครับเอาใจเชียร์ไปเอียงๆเลยขอเอียงๆเลยไปที่ลิเวอร์พูลนะครับไม่น่าจะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ให้ดูที่สกอร์สูงไว้นะครับคู่นี้ยิงกันแหลกแน่นอนนะครับในการเจอกันทุกๆนัดนะครับ Head to Head ในการเจอกัน3นัดล่าสุดนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่สามารถนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายการล่าสุดนะครับ พรีเมียร์อังกฤษเมื่อตอนต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลชนะไป 1-0 นะครับแล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับก่อนเปิดฤดูกาล ก็ลิเวอร์พูลก็ชนะไป 3-1 นะครับแล้วก็ FA คัพปีที่แล้วนะครับในบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลก็เอาชนะไป 3-2 นะครับเรียกได้ว่า 3 นัดหลังสุดนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับนัดนี้บางมองไปที่ลิเวอร์พูลกับสกอร์สูงสูงครับผม